สวัสดีค่ะก้อยจากเพจร้อยล้านสมุนไพรนะคะ รีวิวชีวิตเด็กบ้านนอกอีกแล้วจ้า สวัสดีพี่ๆยินดีต้อนรับสู่อาณาจักรร้อยล้านสมุนไพรนะคะ วันนี้น้องก้อยพาทุกคนมาต่อท่อน้ำพุ่งกันค่ะ ต่อท่อน้ำพุ่งวันนี้ชุ่มฉ่ำมากๆเลยนะคะ ดูจากสภาพแล้ว วิ่งเล่นสนุกมากเลยใช่ไหมล่ะ ตื่นเช้ามาก็คือหน้ายังสดๆอยู่เลยนะคะ พักนี้เนี่ยน้องก้อยจะถ่ายทำที่ทุ่งนาบ่อยหน่อยนะคะ อยากพาพี่ๆมาสัมผัสกับธรรมชาติบ้านทุ่งค่ะ ตื่นเช้ามาภารกิจแรกของวันก็คือเดินท่อน้ำพุ่งกะละมังผักบุ้งก็ยกมาจากบ้านนะคะ พิธีรีตองก็ไม่มีอะไรมากมายค่ะนำสายน้ำพุ่งมาแล้วก็วางไปแบบนี้เลยจ้า น้องก้อยก็จะวางไปแบบนี้ก่อนเลยนะคะ เพื่อเราจะกะความยาวว่าเราจะใส่ประมาณไหน พอได้ความยาวที่ต้องการแล้วเราก็มาตัดกันเลยนะคะ วิธีการก็ง่าย ๆค่ะ ตัดสายน้ำพุ่งประมาณ 1 นิ้วมือค่ะ แล้วเราก็พับสายน้ำพุ่งแบบนี้นะคะ ตามคลิปเลยนะคะพี่ๆ หลังจากนั้นนะคะน้องก้อยก็จะพับ แล้วก็ยัดเขาเข้าไปกับตัวที่เราตัดไว้สั้นๆ เมื่อกี้เลยจ้า ยัดเข้าไปแบบนี้ค่ะ ไม่ต้องมีพิธีรีตองอะไรมากมายนะคะ แค่นี้ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วจ้า เป็นไงคะง่ายไหมคะ หลังจากที่เราเปิดน้ำแล้วเนี่ยน้องก้อยก็จะมาเดินนะคะ อีกรอบหนึ่งก็คือเดินยกสายน้ำนั่นแหละเนาะทุกคน ยกสายน้ำให้ท่อพุ่งขึ้นด้านบนนะคะ บางทีเขาก็พุ่งกลับหัวกลับหาง หรือถ้ามันไม่ตึงเนี่ยเราสามารถดึงได้ค่ะแบบนี้เลยนะคะ ทุกคน นี่เป็นจังไหนนะคะ ก็คือน้ำพุ่งแรงมากจ้าป๊าดเพิ่งเห็นผมตัวเองมุมนี้นะคะ ลูกผมก็คือเยอะมากๆ ใครอยากมีผมดกผมหนา ผมยาวไวแบบน้องก้อยนะคะ ก็รีบมาสั่งแชมพูเด้อ สั่งแชมพูแถมครีมนวด 250 บาทส่งฟรีจ้า สายน้ำพุ่งก็คือพุ่งแรงมากเลยนะคะ ทุกคน ป่ากล้วยสวนกล้วยของน้องก้อยเนี่ยก็จะชุ่มฉ่ำเต็มที่เลยจ้า เพราะว่าที่ตรงนี้เนี่ยน้องก้อยไม่ได้ปลูกแค่ต้นกล้วยเอาไว้นะ น้ำพุน้องก้อยใช้เป็น 5 รูนะคะ แบบนี้เลย น้องก้อยปลูกต้นมะม่วงไว้เป็นแถวเลยค่ะ เดี๋ยวอีกหน่อยก็จะเป็นป่ามะม่วงแล้วนะคะพี่ๆ นี่เลยนะคะเขาก็จะเป็นละอองฝอยเหมือนฝนตกเลย ต้นไม้ของเราก็จะสดชื่นมากๆค่ะ เรามาสร้างอาณาจักรร้อยล้านสมุนไพรไปพร้อมๆกันนะคะ เริ่มต้นใหม่ไปด้วยกันค่ะ ต้นนี้เอามาปลูกไว้นานแล้วนะคะพี่ๆ น้องก้อยไม่ได้อยู่ที่นี่นาน แต่เขาก็ยังออกดอกให้ได้ชื่นชมค่ะ